โจทย์ปัญหาการบวก การลบ การคูณ การหาร เอ๊ะ นั่นปูกับพ่อกำลังคุยอะไรกันอยู่นะ ท่าทางกำลังสนุกเชียวนะคะ น้องๆ เราเข้าไปดูว่าพวกเขากำลังทำอะไรกันอยู่ดีกว่า ไปกันเลย
โรงงานที่ระยองเสียค่าไฟฟ้า 452,000 บาท ค่าน้ำประปา 180,372 บาท โรงงานที่ระยองเสียค่าใช้จ่ายทั้งหมดเป็นเงิน
เสร็จแล้วค่ะคุณพ่อ เอ๊ะ นี่คุณพ่อกำลังทำอะไรอยู่เหรอคะ
พ่อกำลังคิดบัญชีอยู่นะอีกนิดเดียวก็เสร็จแล้ว
ไหนคะ อ๋อ นี่เหมือนโจทย์ปัญหาที่คุณครูสอนไปเมื่อวานเลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นปุ๊กลองแก้โจทย์ปัญหาข้อนี้ให้พ่อดูหน่อยสิจ๊ะ
ได้ค่ะ คุณครูบอกว่า การแก้โจทย์ปัญหาต้องเริ่มจาก ขั้นทำความเข้าใจปัญหา หรือวิเคราะห์ปัญหา ต้องบอกได้ว่า สิ่งที่โจทย์กำหนด และสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร จากนั้นก็ขั้นวางแผนแก้ปัญหา โดยใช้บาร์โมเดล ต่อมาคือขั้นดำเนินการแก้ปัญหา และสุดท้ายก็ขั้นตรวจสอบค่ะ โจทย์ปัญหาข้อนี้ สิ่งที่โจทย์กำหนด คือโรงงานที่ระยองเสียค่าไฟฟ้า 452,000 บาท ค่าน้ำประปา 180,372 บาท สิ่งที่โจทย์ถามคือ โรงงานที่ระยองเสียค่าใช้จ่ายทั้งหมดเท่าไหร่ จากบาร์โมเดลนี้จะแสดงวิธีทำได้ว่า ค่าไฟฟ้า 452,000 บาท ค่าน้ำประปา 180,372 บาท ค่าใช้จ่ายทั้งหมด 452,000 บวก 180,372 เท่ากับ 632,372 บาท ดังนั้น โรงงานที่ระยองเสียค่าใช้จ่ายทั้งหมด 632,372 บาท
เรามาลองตรวจสอบคำตอบกันนะ โดยหาผลต่างของค่าใช้จ่ายทั้งหมดกับค่าน้ำประปาคือ 632,372 ลบด้วย 180,372 เท่ากับ 452,000 ดังนั้นค่าไฟฟ้าเท่ากับ 452,000 บาท แสดงว่าคำตอบที่หาได้ถูกต้อง
พร้อมกันหรือยังจ้าทั้งสองคน
พร้อมแล้วล่ะ ไปกันได้เลยจ้า
บัตรชมละครการกุศลจำนวน3ใบ ใบละ 8,500 บาท จะคิดเป็นเงินเท่าไหร่ สิ่งที่โจทย์กำหนดคือบัตรละครการกุศลจำนวน3ใบ ใบละ 8,500 บาท สิ่งที่โจทย์ถามคือจะคิดเป็นเงินเท่าไหร่ จากบาร์โมเดลนี้จะแสดงวิธีทำได้ว่าบัตรชมละครการกุศลจำนวน3ใบ ใบละ 8,500 บาท คิดเป็นเงิน3คูณ 8,500 เท่ากับ 25,500 บาท ดังนั้นคิดเป็นเงินทั้งหมด 25,500 บาท จากนั้นลองตรวจสอบคำตอบโดยหาผลหารของจำนวนเงินทั้งหมดด้วยจำนวนบัตรได้เป็น 25,500 หารด้วย 3 เท่ากับ 8,500 ดังนั้นบัตรชมละครการกุศลใบละ 8,500 บาท แสดงว่าคำตอบที่หาได้ถูกต้อง คิดอะไรอยู่จ๊ะปุ๊กไปชมละครกันได้แล้วล่ะ
เอ๊ะแม่เมื่อกี้ค่าบัตรละครการกุศลทั้งหมดราคา 25,500 บาท พ่อให้เงินไป 30,000 บาททำไมเหลือมาเท่านี้ล่ะ
เอ๊ะแล้วควรจะเหลือเงินเท่าไหร่ สิ่งที่โจทย์กำหนดคือค่าบัตรละครการกุศลทั้งหมดราคา 25,500 บาท พ่อให้เงินไป 30,000 บาท สิ่งที่โจทย์ถามคือจะเหลือเงินเท่าไหร่ น้องๆดูบาร์โมเดลต่อไปนี้แล้วไปช่วยปุ๊กหาคำตอบกันหน่อยนะคะ ได้เงินทอนมา 4,500 บาทพ่อลองตรวจสอบดูสิจ๊ะว่าถูกต้องหรือเปล่า
ตรวจสอบคำตอบโดยหาผลบวกของค่าบัตรทั้งหมดกับเงินที่เหลือได้เป็น 25,500 บวก 4,500 เท่ากับ 30,000 ดังนั้นพ่อให้เงินไป 30,000 บาท แสดงว่าคำตอบที่หาได้ถูกต้อง
แล้วพอดีพนักงานเสนอบัตรส่วนลดการกุศลระยะยาวให้แม่ก็เลยซื้อมาราคา 150,000 บาท บอกว่าใช้ได้สำหรับ 25 ที่นั่งจ้า
ดีจัง ถ้ามาดูครั้งหน้าราคาบัตรต่อหนึ่งที่นั่งก็จะถูกลงสินะ เอ๊ปุ๊กรู้ไหมเอ่ยว่าโจทย์ปัญหาข้อนี้หาคำตอบได้อย่างไร
สิ่งที่โจทย์กำหนดคือบัตรส่วนลดละครการกุศลระยะยาวราคา 150,000 บาท ใช้ได้สำหรับ 25 ที่นั่ง สิ่งที่โจทย์ถามคือจะมีราคาบัตรต่อหนึ่งที่นั่งเท่าไหร่ จากบาร์โมเดลนี้จะแสดงวิธีทำได้ว่า บัตรส่วนลดระยะยาว ราคา 150,000 บาท ใช้ได้สำหรับ 25 ที่นั่ง จะมีราคา 150,000 หารด้วย 25 เท่ากับ 6,000 บาทต่อหนึ่งที่นั่ง ดังนั้น บัตรละครการกุศล จะมีราคา 6,000 บาทต่อหนึ่งที่นั่งค่ะ
เรามาตรวจสอบคำตอบโดยหาผลคูณของราคาบัตรละครการกุศลแต่ละใบกับจำนวนที่นั่งได้เป็น 6,000 คูณ 25 เท่ากับ 150,000 ดังนั้นแม่ซื้อบัตรส่วนลดละครการกุศลระยะยาวมาราคา 150,000 บาท แสดงว่าคำตอบที่หาได้ถูกต้อง
การแก้โจทย์ปัญหา มีอยู่ 4 ขั้นตอนคือ ขั้นทำความเข้าใจปัญหา หรือวิเคราะห์ปัญหา ขั้นวางแผนแก้ปัญหา ขั้นดำเนินการแก้ปัญหา และขั้นตรวจสอบค่ะ ตอนนี้ ปุ๊ก คุณแม่ คุณพ่อ ใกล้จะเตรียมมื้อเย็นเสร็จพอดีเลยค่ะ ทุกคนดูสนุกกับการทำอาหารมากเลยนะคะ แล้วน้องๆล่ะคะ สนุกกันไหมเอ่ย วันนี้เวลาหมดลงแล้ว เรามาเจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ